สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้น้องตรีก็มาถึงที่นี่นะคะ ถึงเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะคะ ทุกคน ตอนนี้อยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะคะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดจอดรถนะคะ ทุกคน สำหรับรถที่มาพานักท่องเที่ยวหรือว่าผู้คนที่มาเที่ยวที่เขื่อนอุบลรัตน์ก็มีสถานที่จอดรถอย่างเป็นระเบียบมากๆเลยนะคะ จะมีสถานที่รองรับที่จอดรถเยอะมาก ก็จะเตรียมพร้อมนะคะ ถังขยะนะคะทุกคนนะคะ สำหรับผู้คนที่มาเที่ยวกินอาหารเสร็จเรียบร้อย เศษกินเศษเหลือก็เอาลงที่ถังขยะนะคะทุกคน ก็คือเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศอยู่ที่เขื่อนกันเลยนะคะ เขื่อนนี้ก็จะเป็นเขื่อนที่ใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคน ช่วงนี้เพิ่นปล่อยน้ำ ไม่ใช่เพิ่นปล่อยน้ำ ช่วงนี้น้ำขึ้นน้ำเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวน้องตรีให้ดูบรรยากาศนะคะ นะคะทุกคน อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะคะทุกคน เหมาะกับการมาเที่ยวมาพักผ่อนนะคะ ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกอ่านกันเอาเองนะคะทุกคน แต่ภาษาไทยยังพูดไม่คล่องเลยนะคะ ภาษาอังกฤษยิ่ง I am มืดตึ๊บยิ่งไปไกลเลยนะคะ บรรยากาศวันนี้บอกได้เลยว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมาก ยิ่งช่วงนี้นะทุกคน ปลายฝนต้นหนาว ต้อนรับลมหนาวกันที่เขื่อนอุบลรัตน์ได้นะคะทุกคน วิวสวยมาก บรรยากาศก็ดี เนี่ยตอนเนี้ยมีลมพัดวีดๆนะคะทุกคน ลมพัดแบบเอาอายน้ำฟุ้งกระจายขึ้นมาใส่เรา อายน้ำเป็นลมที่เย็นมากๆ ฝั่งตรงโน้นนะคะ ฝั่งตรงโน้นน่าจะมีวัดหรือเปล่า ข้างบนมันเป็นวัดหรือว่าเป็น เขาเรียกว่าร้านอาหารหรือเปล่าเนาะ น้องตรีก็ไม่เคยเข้าไปสักครั้งเลยนะคะ ตรงภูเขาสูงๆนะคะทุกคน ภูเขาสูงๆน่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะทุกคน ที่เป็นจุดสถานที่แบบรองรับนักท่องเที่ยวด้วยหรือเปล่านะคะ ถ้าหากน้องตรีเดาผิดต้องขออภัยนะ เพราะน้องตรีไม่เคยเข้าไปตรงนั้นเลยนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้บอกได้เลยวิวสวยมาก น้องตรีชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยนะคะทุกคน น้ำก็เป็นสีฟ้าที่แบบฟ้าสดใสมากเลยนะคะ เป็นสีฟ้าสดใสสองพ่อลูกนั้นได้ถุงปลาไปแล้วนะคะหย่อนเงิน10 บาทได้ถุงปลานะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารของอยู่ของกินอะไรครบนะคะ ทุกคนใครไม่ต้องกลัวนะคะ ว่ามาแล้วจะไม่มีข้าวกินมีนะคะ ขอเพียงมีเงินอยู่ในถุงนะคะ โอเคนะคะทุกคนเนี่ยค่ะเพิ่นก็จะนี่ค่ะเพิ่นเขียนไว้ขอเชิญร่วมบริจาคอาหารปลาถุงละ10 บาทนะคะ ถ้าอยากได้อาหารปลาเนี่ยค่ะอาหารปลาถุงละ10 บาทเกือบหมดแล้วนะคะ ทุกคนยังถุงเดียวเองเลยนะคะเนี่ยค่ะยังถุงเดียวนะคะ ถุงละ10 บาทนะคะ บริจาคเข้าไปตรงนี้นะคะนะคะอันนี้ก็จะเป็นถังขยะนะคะ มีอะไรเรียบร้อย เวลากินเสร็จเราก็ไปทิ้งลงถังขยะนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ทุกคนที่มาเที่ยวทุกคนล้วนแต่มีการตื่นตัวนะคะ กินเสร็จทิ้งถังขยะปุ๊บนะคะ ข้างล่างก็จะมีเรือนะคะ เรือและข้างล่างปลามีแต่ตัวใหญ่ๆนะคะ ทุกคนปลาอยู่จุดนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวน้องตีจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศบนสะพานนะคะ พอดีวันนี้ก็พอดีเที่ยงหนึ่งเที่ยงพอดีนะคะ มาอยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเป็นอีกเขื่อนหนึ่งที่ใช้ผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ และยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะ ทุกคนช่วงนี้น้ำเยอะนะคะ น้ำเยอะกว่าตอนที่น้องตีมาตอนนั้นอีกนะคะ แล้วก็บรรยากาศก็สวยๆนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นสะพานข้ามไปอีกฟากหนึ่งนะคะ นักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะคะ ทุกคนนะคะ มาเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็อยู่บนสะพานนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นน้ำจากเขื่อนอุบลรัตน์นะคะทุกคนนะคะ บรรยากาศสุดยอดมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเรือทุกคน จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ มาเที่ยวกันเยอะอยู่นะคะวันนี้ โอ้โห จุดนี้ก็สวยมีเรือด้วยนะคะ ทุกคนมีเรือข้างล่างเนี่ยมีนักท่องเที่ยวไปให้อาหารปลาอยู่เรือ อันนี้จะเป็นเรือสปีดโบ๊ทหรือเปล่าเนาะอันนี้จะเป็นสะพานเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็นทางไปสันเขื่อนนะคะ ตรงนี้ และน้องตีว่ายามเย็นน่าจะสวยมากเลยนะคะ เพราะเห็นเพิ่นเปิดดอกไฟมีดอกไฟไม่ใช่เปิดดอกไฟ มีดอกไฟตามราวสะพานนี้ไปอู้ให้มันเป็นบรรยากาศยามเย็นนี่โอ้คงจะโรแมนติกน่าดูเลยนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็จุดนี้นะคะ ตรงที่ เนี่ยบนสันเขื่อนตรงที่น้องตีถ่ายภาพให้ดูอะค่ะถ้าเรารอชมพระอาทิตย์ตกดินน้องตีว่าจะสวยน่าดูเลยนะคะอันนี้จะเป็นสะพานเพิ่นเรียกว่าอะไรเนี่ยกรุงเนี่ยเพิ่นเรียกว่าอะไรเนี่ยน้องตีก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่าอันนี้คืออะไรนะคะเราก็ลอดอุโมงค์ไปเลยก็แล้วกันนะคะลอดไปเลยนะคะนี่ค่ะมีดอกไฟนำริมนำขอบสะพานเดินข้ามไปแบบถ้าเป็นยามเมื่อคืนหรือว่าตอนกลางคืนยามเย็นนะคะทุกคนน่าจะสวยมากเลยนะคะเพราะว่าเพิ่นจะไต้ดอกไฟไต้ไฟนะคะโอ้สวยมากเลยนะคะจะเห็นภูเขาอีกฟากหนึ่งเดินไปก็ไกลเติบหนึ่งเลยนะคะไกลเติบเลยนะคะประมาณสักกิโลได้นะคะถ้าจะถึงอีกฝั่งหนึ่งนะน้องตีวันนี้น้องตีก็ว่าจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศบนสันเขื่อนนะคะนักท่องเที่ยววันนี้เยอะมากเลยนะคะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมีทั้งชาวจีนมีทั้งฝรั่งนะคะทุกคนมีทั้งฝรั่งทั้งจีนแบบเพิ่นโสเสกันละค่ะเพิ่นคุยกันละค่ะทุกคนไม่รู้ว่าเพิ่นคุยอะไรกันนะคะแต่ภาษาไทยนี่น้องตีก็ยังคิดนานอยู่นะแต่ขนาดภาษาไทยนะคะขนาดภาษาที่คล้ายคือกันนะคะทุกคนบางครั้งนะคะบางครั้งแฟนตีพูดเร็วพูดไวๆเนี่ยตีเองยังต้องนั่งงงประเทศไทยมาตั้ง20กว่าปีนะคะทุกคนยังงงๆเลยนะคะบางคำศัพท์นี้น้องตียังต้องงงนะคะบางคำศัพท์นี้แปลไม่ออกเลยนะคะนักท่องเที่ยวก็เยอะนะคะเดี๋ยวเพิ่นเขียนว่าเขื่อนอุบลรัตน์นะคะเขื่อนอุบลรัตน์ก็ภาษาอังกฤษนี่ก็อ่านกันเอาเองก็แล้วกันนะคะน่าจะเป็นเขื่อนอุบลรัตน์หรือเปล่าเดาๆนะคะน้องตีอ่านไม่ออกหรอกนะคะทุกคนนี่แหละค่ะอันนี้ก็จะเป็นทางไปสู่สันเขื่อนนะคะว่าวันนี้จะมีอะไรแปลกใหม่ไหมนะคะเดี๋ยวน้องตีจะพาทุกคนเข้าไปชมบรรยากาศบนสันเขื่อนเลยนะคะบอกได้เลยว่าวันนี้สวยและงามมากดูนะคะน้องตีบอกได้เลยว่าน้ำนี่ใสมากแล้วก็น้ำเยอะกว่าเดิมตอนที่น้องตีมานี่ข้างล่างนี่แห้งหมดนะข้างล่างนี่แห้งหมดมันเขียนว่าห้ามปาหินนะคะข้างล่างนี่แห้งหมดเลยนะคะเขื่อนนี้จะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้เป็นเขื่อนที่ใหญ่ใหญ่มากๆใหญ่จริงๆนะคะทุกคนใหญ่จริงๆและเขื่อนอุบลรัตน์นี่ก็ตั้งอยู่ที่อำเภออุบลรัตน์นะคะอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะคะเป็นเขื่อนที่ใหญ่วิวสวยธรรมชาติดีอุ้ยถ้ามีเรือนั่งเรือล่องนี่ล่องเรือเพิ่นเรียกว่าล่องเรือเนาะไม่ใช่นั่งเรือล่อง <laughs> ชอบพูดกลับกันนะคะทุกคนต้องขออภัยนะคะหากน้องตีพูดผิดนะคะล่องเรือล่องแพอะไรเนี่ยค่ะทุกคนเคยได้ยินเพิ่นว่านะคะแต่น้องตีไม่เคยได้ล่องแพหรอกนะคะเคยนั่งเรืออยู่บ้านนะคะแต่ว่าเป็นเรือกีบนะคะไม่เคยนั่งเรือใหญ่ๆหรอกนะคะทุกคนนะคะข้างล่างก็จะเป็นจุดจอดรถจุดนั่งพักนั่งเซานะคะและอยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะคะทุกคนเท่าที่น้องตีได้สัมผัสมาเนาะได้พบได้เจอมา เป็นเขื่อนเป็นจุดที่เพิ่นมีการละเล่นกีฬาเยอะมากเลยนะคะทุกคน อย่างเช่นน้องตีเห็นทางเข้ามาเนี่ยก็จะมีสนามกอล์ฟหรือว่าเดิ่นตีกอล์ฟอะค่ะทุกคน เดิ่นตีกอล์ฟ แล้วก็เดิ่นเตะบอลนะคะ หรือว่าบ้านน้องตีเองก็เรียกว่าเดิ่นเตะบานนะคะทุกคนนะคะ แล้วก็สนามวอลเลย์บอลนะคะน้องตีเห็นนะคะ สนามวอลเลย์บอลแล้วก็อะไรอีก อู้ กว้างมากๆเลยนะคะ กว้างจริงๆนะคะ ข้างในอ่ะนะคะ โอ้โห สวยงาม วิวก็ดีนะคะ วิวดีมาก แล้วท้องฟ้าบวกกับอันนี่อย่างเขาเรียกว่าน้ำในเขื่อนน่ะ สีฟ้าบวกกับท้องฟ้าที่สีฟ้าสดใส อุ้ย ได้มาสัมผัสด้วยตัวเอง ทุกคนบอกได้เลยว่าประทับใจมากๆ มาแล้วก็อยากมาอีกนะคะทุกคน เป็นเขื่อนที่ใหญ่จริงๆเลยนะคะ ตอนที่น้องตีมาเพิ่นยังสร้างยังไม่เสร็จนะคะ อันเหลืองๆนี้น้องตีก็ไม่รู้ว่าอะไรนะคะทุกคน ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะทุกคนเนี่ย อันเหลืองๆเนี่ย ตอนที่น้องตีมาถ่ายรีวิวตอนนั้นยังไม่เสร็จ และเพิ่นก็เอา เพิ่นเรียกว่าเนี่ยเอาอันกั้นนี่กั้นไว้ไม่ให้เข้าข้างในนะคะ แต่วันนี้เพิ่นจ่งไว้ป่องหนึ่งนะคะ จ่งไว้ป่องหนึ่งก็สงสัยจะให้เข้าไปได้นะคะ อู้ วันนี้โชคดีนะคะทุกคน วันนี้โชคดีมาเจอเพิ่นปล่อยน้ำนะคะ เพิ่นปล่อยน้ำน่าจะประตูเดียวนะคะ อู้ จุดนี้นี่หาปลาได้ไหมเนาะทุกคน <laughs> ข้างหน้าเพิ่นไม่ให้หา ข้างล่างนี่น่าจะให้หาได้หรือเปล่าเนาะ นะคะทุกคน น้ำใสมาก น้ำใสไหลเย็น อุ้ย ทั้งผลิตกระแสไฟฟ้า ทั้งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ เผื่อจะได้ไปถึงสาวลาวที่ว่านะคะ ที่ว่าคนไทยอิจฉาคนลาว คนลาวนะคะทุกคน แล้วก็ยังมีอีกว่า อยู่เมืองไทยอ่ะ คนไทยผลิตกระแสไฟฟ้าไม่เป็นนะคะ นี่แหละจ้า เปิดหูเปิดตาดูไปให้เต็มๆตาเลยนะคะ ทั้งวิวก็สวย ธรรมชาติก็ดี ทั้งเป็นแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ อยู่ที่เมืองไทย หรือว่าอยู่ที่ประเทศไทย ไม่มีแค่ที่ผลิตกระแสไฟฟ้าเป็นจากพลังงานน้ำนะ มีทั้งพลังงานลม มีทั้งพลังงานแสงอาทิตย์ มีทั้งอีกไม่นานก็น่าจะเป็น เขาเรียกว่าพลังงานอาทิตย์ แสงอาทิตย์เทียมอะ เพิ่นกำลังสร้างแสงอาทิตย์เทียมอะไรนี่แหละ เพราะว่าน้องตีเองต้องขออภัยเรื่องข้อมูลตรงนี้ แล้วก็ที่แน่ๆน้องตีรู้นี่ก็คือพลังงานที่มาจากขยะนะ อันนี้สุดยอดนะคะทุกคน น้องตีบอกได้เลยว่าสุดยอด ไอเดียนี่สุดยอดจริงๆ ทั้งๆที่ขยะเนาะทุกคน ขยะนี่คือ เป็นสิ่งเศษเหลือที่บางคนนะคะ ที่บางคนคิดว่ามันไม่มีค่าไม่มีราคา แต่อยู่ที่เมืองไทยบอกได้เลย ขยะทุกชิ้นมีค่ามีราคามีความหมายนะคะ มีค่ามีราคามีความหมาย เศษอาหารอะไรนี่ก็มีความหมาย คนไทยก็สามารถมาผลิตเป็นปุ๋ย ผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้า ผลิต มาใช้เป็นน้ำมันก็ยังได้อีกนะ เป็นน้ำมันก็ได้ มากลั่นเป็นน้ำมันก็ได้ แต่น้องตีเคยมีคลิปอยู่นะทุกคน คลิปเกี่ยวกับการผลิต เขาเรียกว่าผลิตน้ำมันนะ น้องตีเคยมีคลิปอยู่ แต่ในทีนี้น้องตีเอาคลิปจากช่องข่าวที่มาลง แล้วทีนี้มันติดแดงเนาะ ตีก็เลยลบทิ้งนะคะ น้องตีก็เลยลบทิ้ง น้องตีเลยลบทิ้ง ก็เลยว่า ขอเป็นคำพูดคำว่านี้อะค่ะทุกคน แต่ว่าสามารถไปติดตามดูได้ แล้วก็เราก็สามารถแบบเขียนไปใน Google หรือว่าในช่อง YouTube น่ะ เราสามารถเขียนไปได้ว่า น้ำมันที่ผลิตจากขยะนะคะ ว่ามีอะไร มันจะเด้งขึ้นมาเลยเนาะ มันจะเด้งขึ้นมาให้เราเห็นเลยว่าผลิตจากเศษขยะ เศษอาหาร หรือว่าขยะที่เราไม่ใช้แล้วอย่างเงี้ย แล้วก็มีการคัดแยกแบบขวด แบบโหล แบบพลาสติก แผ่นอะไรนี่ไปขาย แล้วก็ส่วนที่เหลือที่ว่าเราคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ก็สามารถไปกลั่นเป็นน้ำมงน้ำมัน หรือเป็นเชื้อเพลิงอะไรได้อีกเยอะแยะมากมายนะคะ นี่คือบรรยากาศ โอ้ย สวยงามจริงๆนะคะ ดูน้ำนะคะ น้ำเป็นสีฟ้าสดใสนะคะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาว ต้อนรับลมหนาวกันจ้าทุกคน สวยงามอลังการงานสร้าง มีฮอดทางจักรยานด้วยตรงนี้นะคะ ตรงนี้เพิ่นปั่นจักรยานได้ด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ตู้อะไรเนี่ย ตู้เก็บไฟหรือเปล่า อันนี้ตู้อะไรน้องตีก็ไม่รู้หรอกนะคะทุกคน นะคะ นี่ เพิ่นมีอะไรเนี่ย นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนู้นมีสะพานอีกนะคะ ตรงนู้นน่ะ โอ้โห มีที่นั่งพัก ที่นั่งเซา มีที่จอดรถ โอ้โห มีห้องน้ำห้องในฟรีอีกนะคะทุกคน มีห้องน้ำฟรี มีห้องน้ำฟรีนะคะ อยู่ที่นี่ นี่ค่ะ มีเสาไฟ เสาไฟส่องสว่างตามรายทางไปเลย กำจัดความเร็ว 10 อะไร เพิ่นเขียนว่า 10 เนี่ยค่ะคน <laughs> เพิ่นเขียนว่า 10 นี่คือ 10 อะไรคะเนี่ย นะคะ อันนี้น้องตีจะอยู่อีกฟากหนึ่งของสันเขื่อนแล้วนะคะทุกคน โอ้ย เป็นตาสะออน วิวสวย ธรรมชาติดีนั่นแหละค่ะทุกคน ก็ดูก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด น้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ นะคะ งามอีหลี งามแท้ๆนะคะทุกคน แล้วก็พูดถึงน้องสาวลาวคนที่มีมาแซะพี่น้องชาวไทยหรือว่ามาแซะคนไทยนะคะทุกคน เดี๋ยวนี้แทบกลับลำแทบไม่ทันนะ เมื่อได้เห็นสิ่งที่คนไทยผลิต หรือว่าประดิษฐ์คิดแต่งขึ้นมา หรือว่าสร้างด้วยฝีมือคนไทย โดยเฉพาะโรงงานผลิตไฟฟ้าที่น้องเขาว่าคนไทยผลิตกระแสไฟฟ้าไม่เป็น กลับลำแทบไม่ทันนะคะทุกคน เมื่อไม่นานมานี้น้องตรีก็ได้ข่าวจากช่อง YouTube หลายๆ ช่องเนาะ ว่าสาวลาวคนนี้นะคะ ได้พูดว่าเฟซนะคะทุกคน ก็คือเขาเองไม่ได้เป็นคนโพสต์นะคะ ก็คือเฟซของเขาอะโดนแฮ็กนะคะ โดนแฮ็ก ทีนี้เขาก็เลยว่ามีคนเอาเฟซของเขาอะ เฟซบุ๊กของเขาไปโพสต์ด่าว่าคนไทยนะคะ อันนี้นะคะ แค่ไม่กี่วันนะคะ หลังจากเขาโพสต์ออกไปประมาณ 4-5 วันนะคะทุกคน แล้วก็เขาก็ไปสร้างเพจใหม่อะ เฟซใหม่ขึ้นมา แล้วเขาก็มาคอมเมนต์บอกว่าเขาโดนแฮ็กนะคะ เขาโดนแฮ็กช่องไป โดนแฮ็กเพจไปอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วก็เขาเองเขาไม่ได้เป็นคนคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แต่ว่าคนไปถล่มด่า อันนี้เรื่องจริงหรือเรื่องเท็จนี่ก็เงียบกันไปเลยแล้วนะคะทุกคน อันนี้น้องตรีก็ไม่สามารถจะสรุปได้ว่าเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จนะคะ แต่ว่าเรื่องจริงก็คือมีคนคอมเมนต์มาแซะพี่น้องชาวไทยนะคะ หลังจากมีเรื่องมีกระแสมีดราม่ามีอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ เขาก็ออกมาโพสต์นะคะว่าเขาไม่ได้เป็นคนพูด แค่มีคนมาแฮ็กช่องของเขาไป อันนี้คือคำแก้ตัวของน้องเขานะคะทุกคน อันนี้นะคะคำแก้ตัวที่แบบ ถ้าก่อนพูดตรงๆนะ คนเราอะ ถ้าทำผิดแล้วออกมาขอโทษด้วยความจริงใจนะคะ ออกมาขอโทษด้วยความจริงใจ ออกมาขอโทษนะคะ แล้วคนเราอะถ้าสำนึกผิดจริงๆ ก็ให้อภัยนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะ สำหรับความรู้สึก หรือว่าความรู้สึกของน้องตรีเนาะ ถ้าเราผิดเราก็ขอโทษนะคะ ขอโทษ แต่ทีหลังอย่าทำอีก อย่าพูดนะคะ ในสิ่งที่ตัวเองหาข้อมูลยังไม่ได้ สิ่งหนึ่งที่เราหาได้ก็คือเราต้องรู้สึก ก่อนที่จะว่าอะไรนะ ข้อมูลโทรศัพท์มีเนาะทุกคน เดี๋ยวนี้ยุคนี้มันทันสมัยแล้ว เปิดกว้างทุกอย่างแล้ว เราอยากรู้อะไรเราพิมพ์ดูใน Google หรือว่าทาง YouTube มีหลายๆ YouTube ที่สามารถบอกข้อมูลเราได้นะคะ ถึงจะไม่ครบถ้วนยังดีก็ที่เราจะออกมาแล้วเหมือนกับ ถ้าพูดตามตรงก็คือเหมือนเรามาขายโง่ให้กับตัวเอง หนึ่ง เขื่อนไฟฟ้าอยู่ที่ลาว คนไทยเป็นผู้ เพิ่นเรียกว่าเป็นหุ้นส่วนมากนะ หุ้นส่วนเยอะมากนะ เกือบจะ 80% เลยก็ว่าได้นะ แล้วก็มีหลายๆอย่าง โดยเฉพาะการผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่ที่ฝั่งไทย อยู่ที่เมืองไทย เพิ่นผลิตกระแสไฟฟ้าใช้เอง โดยไม่ต้องอาศัยพลังงานไฟฟ้าจากเพื่อนบ้านนะ และเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดที่ผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่ที่ประเทศไทยคือเขื่อนภูมิพล เป็นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยและสวยงาม
ทุกคน วันนี้โชคดีมาเห็นตอนเพิ่นปล่อยน้ำออกจากเขื่อนนะคะ อุ้ย แบบได้ว่ายังไงอะ แรงมากนะคะ ดูอายน้ำฟุ้งกระจายขึ้นมาถึงสันเขื่อนข้างบนเลยนะคะทุกคน อุ้ย วันนี้มา วิวก็สวย บรรยากาศก็ดีนะคะ น้ำยังเป็นสีฟ้าสวยมากเลยนะคะ วันนี้มาเจอน้ำเยอะ ตอนที่น้องตรีมาแถวนี้แห้งบกหมดเลยนะคะ อยู่ข้างล่างนะคะ น้ำไม่ค่อยมีนะคะตรงนี้ แต่เดี๋ยวนี้น้ำขึ้นมาเต็มเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ปลา ปลาก็มีแต่ตัวใหญ่ๆนะ ทั้งปลาบึก ทั้งปลาอะไร ปลาอะไรเยอะแยะเลยค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆอย่างนั้นนะคะทุกคน ถ้าใครจะให้อาหารปลาเพิ่นก็จะมีตู้บริจาคเนาะ เพิ่นเรียกตู้บริจาคหรือเปล่า บริจาคเงิน 10 บาท ถุงละ 10 บาทนะคะ หย่อนลง แล้วก็เอาหัวอาหารปลามาหนึ่งถุงนะคะ เพื่อจะเอามาให้ปลากินนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ ก็มาถึงจุดนี้นะคะ น้องตรีก็จะมานำเสนอพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ พาทุกคนมาชมบรรยากาศอยู่ที่นี่นะคะ คือเขื่อนอุบลรัตน์อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น วิวสวยบรรยากาศดี เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ทั้งผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะคะทุกคน โอ้โห สุดยอดมากนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวมีที่พักที่เซา มีร้านอาหาร มีที่จอดรถรองรับ มีห้องน้ำห้องในบริการฟรีทุกอย่างนะคะ อาหารซื้อกินนะคะทุกคน อาหารไม่ได้ฟรีนะคะ นั่นแหละค่ะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ